หลายบริษัทนิยมทดลองงานไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และบอกเลิกจ้างไม่เกินวันที่ เก้าสิบ เพราะอะไรจึงนิยมกำหนดกันแบบนี้ สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมสราวุธชัยดี การทดลองงานนั้นนะครับ นายจ้างสามารถกำหนดได้ตามความเหมาะสมตามลักษณะงานนะครับ จะเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก็ไม่ผิดอะไรนะครับ เพราะกฎหมายไม่ได้บังคับเอาไว้ว่า การทดลองงานนั้นจะต้องเสร็จสิ้นภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เพราะว่าบางลักษณะงานนั้นดูแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันยังไม่สามารถตัดสินได้ครับ และโดยเฉพาะการทดลองงานที่ไม่ได้นำมาซึ่งการตัดสินว่าจะจ้างต่อหรือจะเลิกจ้าง แต่เพียงแค่ใช้เป็นตัวชี้วัดว่าจะเพิ่มเงินเพิ่มสวัสดิการบางอย่างตามที่ตกลงกันเอาไว้ หรือไม่โดยใช้การทดลองงานเป็นตัวตัดสิน แบบนั้นก็ยิ่งไม่ต้องไปคำนึงว่าจะเกินหรือไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเลยครับ เพราะว่าเกินไปก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ดูตามความเหมาะสมของลักษณะงานก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าหากว่าการทดลองงานนั้นนำมาซึ่งการตัดสินว่าจะจ้างต่อหรือจะเลิกจ้าง นายจ้างจะต้องรู้เอาไว้นะครับว่าถ้าเลิกจ้างลูกจ้างที่มีอายุงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันขึ้นไป นายจ้างต้องจ่ายเงินชดเชยการเลิกจ้างนะครับ ซึ่งผมทำสรุปมาดังนี้นะครับ การไม่ผ่านทดลองงานนี่นะครับ อาจไม่ได้เกิดจากการกระทำความผิด มันอาจจะเกิดจากการที่ลูกจ้างกับลักษณะงานนั้นไม่มีความเหมาะสมกันนะครับ ก็คือเขาอาจจะเป็นคนเก่ง แต่มาทำงานในบริษัทนี้แล้วไม่มีงานไหนที่เหมาะกับเขาเลย เขาก็กลายเป็นคนไม่เก่งสำหรับบริษัทนี้ เขาเพียงแค่ไม่เก่งครับ แต่เขาไม่ได้ผิดอะไร แต่จะให้ทำงานต่อไปก็ไม่ดี ก็คือตัวเขาก็จะไม่มีความสุข เพราะทำงานที่ไม่เหมาะกับตัวเอง นายจ้างเองก็ได้รับความเดือดร้อน เพราะว่าเขาเองไม่สามารถที่จะทำผลงานในเกณฑ์มาตรฐานของนายจ้างได้ ถ้าจ้างคนอื่นมาก็จะเป็นผลดีต่อนายจ้างมากกว่า ดังนั้นก็อาจจะมีการพิจารณาว่าไม่ผ่านทดลองงานแล้วก็เลิกจ้างนะครับ ดังนั้นมันก็จะเป็นการเลิกจ้างโดยที่ลูกจ้างโดยไม่ได้กระทำความผิดครับ การเลิกจ้างโดยลูกจ้างไม่ได้กระทำความผิดนายจ้างต้องทำสองข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อแรกครับ นายจ้างต้องบอกกล่าวล่วงหน้า ซึ่งการบอกกล่าวล่วงหน้านั้นทำยังไง จะต้องบอกไม่น้อยกว่าหนึ่งรอบการจ่ายค่าจ้างครับ หนึ่งรอบการจ่ายค่าจ้างดูจากไหนก็ดูจากการจ่ายค่าจ้างของนายจ้างกำหนดเอาไว้อย่างไร ในแต่ละรอบนั้นมีความห่างกันอย่างไร สิบห้า วันหรือ สามสิบ วันนะครับ ถ้าเป็นรายเดือนส่วนใหญ่ก็จะเป็น สามสิบ วัน ก็คือบอกไม่น้อยกว่าหนึ่งรอบการจ่ายค่าจ้าง นายจ้างก็ไม่ต้องจ่ายเงินอะไร ถ้าหากว่าผลที่ออกมา ไม่ได้เกินที่ กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับก็คือบอกกล่าวล่วงหน้าไปแล้วหนึ่งรอบการจ่ายค่าจ้างก็ไม่ต้องทำข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ หรือนายจ้างบางนายจ้างอาจจะเห็นว่า ลูกจ้าง ถ้าทำงานต่อไปเนี่ย ก็คงจะมีความลำบากเขาก็คงจะไม่สบายใจ แล้วก็ตัวนายจ้างเองก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรดังนั้นให้เขารีบออกเร็วที่สุดน่าจะดีกว่าก็อาจจะ ไม่ทำข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับแต่ว่ามาเลือกทำ หนึ่งจุดสอง แทนก็คือ ไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าหนึ่งรอบการจ่ายค่าจ้างครับแต่ว่าจ่ายเงินแทนนะครับเป็นเงินแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านั่นเองนะครับก็คือให้เงินตัวนั้นไปแล้วก็ ตัวพนักงานเองก็ไม่ต้องทำงานไปอีกหนึ่งรอบการจ่ายค่าจ้างนะครับก็คือ ให้ออกได้เลย แล้วก็ข้อสองนะครับหากลูกจ้างมีอายุงานหนึ่งร้อยยี่สิบวันเป็นต้นไปนายจ้างต้องจ่ายเงินชดเชยการเลิกจ้างนะครับ ดังนั้นครับ เรื่องของการบอกกล่าวล่วงหน้ามันก็จะมาเกี่ยวข้องในตรงนี้นี่เองนะครับก็คือ นายจ้างบางนายจ้างครับ เขาไม่อยากจ่ายอะไรเลยก็คือ ข้อ หนึ่งจุดสอง ก็ไม่อยากจ่าย ข้อสองก็ไม่อยากจ่ายดังนั้นถ้าไม่อยากจ่ายอะไรเลย เขาจะต้องบอกให้ลูกจ้างรู้ล่วงหน้าไม่น้อยกว่าหนึ่งรอบการจ่ายค่าจ้างและผลที่เกิดขึ้นนั้น จะต้อง ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับตั้งแต่วันแรกที่ลูกจ้างทำงานนะครับก็คือวันที่เขาสิ้นสภาพนั้นต้องไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบวันขึ้นไปนายจ้างต้องจ่ายชดเชยการเลิกจ้างดังนั้นครับเพื่อไม่ให้เกินนะครับหลายๆบริษัทก็เลยกำหนดเลยครับว่าการบอกกล่าวล่วงหน้าเนี่ยเขาจะบอกไม่เกินวันที่เก้าสิบเพราะว่าถ้าเขาบอกเกินวันที่เก้าสิบเมื่อไหร่ เขาจะต้องเสียค่าใดค่าหนึ่งครับ ก็คือ ถ้าบอกเกิน แล้วก็ไม่อยากเสียข้อสอง เขาก็ต้องยอมจ่าย ข้อหนึ่งนะครับก็คือพอบอกเกินเก้าสิบวันแล้วแล้วอยากให้ลูกจ้างออกไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันมันก็จะไม่ถึงหนึ่งรอบการจ่ายค่าจ้างเขาก็จะต้องจ่ายแทนบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ หรือถ้าบอกแล้วนับตั้งแต่วันที่บอกไปจนถึงวันที่เขาออก ไม่น้อยกว่าหนึ่งรอบการจ่ายค่าจ้างจริงครับแต่ วันที่เขาทำงานทั้งหมดนั้นมันเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันไปแล้วแม้จะไม่จ่ายข้อ หนึ่งจุดสอง ก็ต้องจ่ายข้อสองนะครับดังนั้นเพื่อไม่ต้องจ่ายข้อใดเลยนะครับก็บอกกล่าวล่วงหน้าไม่ให้เกินเก้าสิบวันแล้วก็ผลของการบอกกล่าวนั้น มีผลให้พนักงานสิ้นสภาพไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันนั่นเอง นายจ้างก็ไม่ต้องจ่ายอะไรยกเว้นค่าจ้างที่ลูกจ้างทำมาอันนั้นต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ